บางที ตอนที่มีชีวิตอยู่แล้ว อาจินกรรมเนี่ยหรือว่ากรรมที่ทำเป็นประจำมีทั้งโมหะโทสะบ่อยๆก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดเป็นเดรัจฉาน นะ อาจารย์ก็เคยพูดไว้แต่ว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นอจินไตยเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นยังไง มันเป็นระบบกรรมที่ อัศจรรย์มากอะที่แบบ เหมือน AI อะนะที่บันทึกเอาไว้ให้เราแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็ มันก็จะวนเวียนเป็นแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นระบบ กรรมในสังสารวัฏต่างๆเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลก แต่ว่า เอาเหอะพอเป็นอจินไตยเนี่ยเรา
ในรายการที่พี่หนุ่มทำค่ะจะมีเรื่องกฎแห่งกรรมหรือเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของขลังอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มรบกวนพี่หนุ่มแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
ก็จริงๆเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็เยอะตอนนี้เนี่ยพี่ ก็สรุปให้แล้วกันคือถ้าเกิดว่าเล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เยอะนะเอาเป็นว่าสรุปเอามาเป็น เอาเป็นความรู้สึกพี่หนุ่มอ่ะก็คือไม่ต้องเชื่อพี่หนุ่มก็ได้นะครับแต่ว่า เรา พี่ทำมาจนมันหมดคำถามละมันไม่มีคำถามไม่มีข้อสงสัยแล้วว่าเรื่องราวความอัศจรรย์ในเชิงของ อิทธิปาฏิหาริย์การ รู้ล่วงหน้านะของพระเกจิ การอ่านใจคนการ เห็น บางสิ่งบางอย่าง ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะครับ ปัจจัยต่างๆเรื่องราวพวกนี้มันมีจริงมันมีความอัศจรรย์เหล่านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีมันมี นะครับแต่ว่าคนที่สามารถทำได้เนี่ยมันน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิจฉาชีพนะครับแต่คนที่สามารถปฏิบัติได้จริงแล้วก็ทำได้จริงเนี่ยก็มีแล้วก็เคยมีอยู่มากแหละพี่ว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยคงมีมากเลยแหละก็คือพระอรหันต์ต่างๆนะครับถ้าเราเคยไปอินเดียเนี่ย เราไป สมัย แค่ย้อนกลับไปเป็นพันๆปีสมัยพระถังซัมจั๋งยังเคยบันทึกไว้เลยว่าโอ้ที่นี่ มีพระแบบเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เป็นพระอรหันต์ก็เยอะมากนะ และถ้าเป็นในสมัยพุทธกาลน่ะ ก็คงมีพระอรหันต์ที่เยอะมากเพราะฉะนั้นพระอรหันต์เหล่านั้นเนี่ย ก็แน่นอนว่าท่านก็มีความสามารถที่จะ ทำแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้มากมาย แม้แต่เรื่องของการเหาะเหินเดินอากาศหรือการดำดินเนี่ยพระพุทธองค์ยังบอกเลยว่ามี แต่ว่า ไม่ได้ เป็นสิ่งสำคัญไม่ได้ให้ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งพี่ก็เชื่อว่ามีเพราะในอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ย คือการหายตัวเหาะเหินเดินอากาศมันอาจจะทำไม่ได้แล้วนะครับเราอาจจะแบบ ไม่ได้เก่งกันขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องของการ มีญาณอภิญญาจนสามารถรู้ใจเราได้ รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยคือ พี่ว่ามันมีจริง มีจริงแน่ๆ
แล้วของขลังนี่ขลังจริงไหมคะพี่หนุ่ม
จริงครับ
เครื่องรางของขลัง
มี เรื่องไสยเวทวิทยาคม มีแน่นอน คือจริงในวันที่เรายังไม่มีศาสนาพุทธคนมันก็ฝึกกันเรื่องจิตฝึกกันเรื่อง เนี้ยอย่างเดียวอ่ะฝึกกันมาเป็น หมื่นปีเป็นแสนปีก็ฝึกกันเรื่องจิต จะ มนุษย์ก็ มีแต่ความคิดว่าจะทำยังไงให้อยู่เป็นอมตะไม่ตาย มีแต่ความคิดว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความ วิเศษสามารถทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ฝึกกันเรื่องนี้มาตลอดแบบพี่ว่าในอดีตนะ เข้าป่าไปเป็นนักพรตนักบวช <laughs> ไป หาตัวตนฝึกจิตวิญญาณทรมานตัวเองก็ทำกันอยู่อย่างนั้นนะเมื่อหมื่นปีแสนปีที่แล้ว เขาก็ฝึกกันมาเรื่อยแม้แต่พระพุทธเจ้าในยุคแรก ที่ ออกจากวังไปก็ไปฝึกเรื่องนี้ นะครับ ไปทำเรื่องนี้ไปทรมานตัวเองจนพบว่ามันไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จะทำไปทำไม จนท่านก็เลิก <laughs> จนลูกศิษย์บอกโอ้ไม่เอาจริงนี่หว่าไม่เอาแล้วไม่ไปด้วยแล้ว <laughs> ไม่ตามเลย ใช่ไหมฮะจนสุดท้ายท่านก็ไปตรัสรู้แล้วก็กลับมาแสดงธรรมจนทุกคนก็โอ้โหนี่แหละ คือสัจธรรมความจริงของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีครับ ไสยเวทวิทยาคมแบบ หนังเหนียวคงกระพันชาตรีก็มีพี่เคยเห็นเลย
จริงๆเลยใช่ไหม
คือเคยเห็นว่ามันหนังเหนียวว่ามันฟันไม่เข้ามันแทงไม่เข้าถ้าเป็นทั่วๆไปนี่คงเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่ไม่ได้ทุกคน ที่จะทำได้ นะครับแล้วก็ไม่ใช่จะมาแสดงกันแบบ เพื่อลาภสักการะนะพี่ว่ามันก็คือ มีแน่ๆแต่ว่า มันมีน้อยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับพี่แล้วมันก็เป็นวิชาหนึ่งเหมือนไสยศาสตร์เนี้ยหรือวิทยาไสยเวทวิทยาคมก็เหมือนเป็นวิชาหนึ่งที่ เป็นวิทยาศาสตร์นะก็อันนั้นก็คือศาสตร์หนึ่ง อันนี้ก็ศาสตร์หนึ่งอันนี้ก็เป็นศาสตร์หนึ่งคือเป็นศาสตร์ ทางจิตที่พี่ว่าบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรายังมีความรู้ไม่พอที่จะอธิบายก็เหมือนเรื่อง UFO เรื่องมนุษย์ต่างดาวเราก็อาจจะมีความรู้ไม่พอที่จะมานั่งอธิบายเรื่องของ มิติต่างๆหรือเรื่องของสรรพสิ่งเรื่องของ จักรวาลเอกภพต่างๆแล้วก็มีความรู้อีกตั้งมากมายที่เรามีความรู้ไม่พอที่จะมาอธิบายเรื่องราวเหล่านั้นถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันมันก็เราก็ยังมีความรู้ไม่พอที่อธิบายมันได้ก็แค่นั้นเองแต่มันมี แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปนั่งงมงายไปนั่งแบบฉันจะต้อง ทำได้ฉันจะต้องมีไม่จำเป็นเลย มันก็เป็นแขนงวิชาหนึ่งบนโลกใบนี้แหละ ที่มนุษย์ทุกคนก็ร่ำเรียนได้ถ้าคุณมีครูเก่งๆครูดีๆสักคนหนึ่งสอนแล้วคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียน ทุกคนทำได้นะครับไม่เกินความสามารถของเราแต่ว่า ก็ไม่รู้จะเรียนไปทำไม <laughs> คือนึกออกไหม เราก็ไม่รู้จะมีหูทิพตาทิพในทำไมเราก็มีโทรทัศน์เราก็มีวิทยุเราก็มีโทรศัพท์ เราก็คุยกับเพื่อนที่อยู่อเมริกาได้ยินเนี่ย พี่กับกิ๊กเนี่ยยังคุยกันได้เลยนี่เราก็มีหูทิพตาทิพอยู่นะ ถูกไหมฮะแต่เราใช้วิทยาศาสตร์แล้วในปัจจุบันนี้ คนโบราณเขาอาจจะ แค่แบบส่งจิตถึงกันแล้วก็คุยกันได้ พี่ว่าก็ทำได้
ค่ะ
นะฮะ
พี่หนุ่มคะทีนี้อย่างนี้จากประสบการณ์ของที่พี่หนุ่มอะค่ะทำรายการมานะคะพี่หนุ่มคิดว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้พี่หนุ่มมามีศรัทธาในพุทธศาสนาอยากให้พี่หนุ่มด้วยสรุปหรือว่าแชร์ให้พวกเราฟังสักนิดนึงว่าสุดท้ายทุกอย่างที่พี่หนุ่มได้เจอมาทำให้พี่หนุ่มมามีศรัทธาในพระศาสนาอย่างไรและคิดว่าณวันนี้จะมีธรรมะหมวดใดบ้างที่พี่หนุ่มจะน้อมนำมาเพื่อทำให้ชีวิตของตนเองนั้นปลอดภัยในสังสารวัฏนี้ค่ะ
<laughs> คือก็จริงๆอ่ะเราโชคดีแหละเราเป็นคนพุทธเนาะแล้วก็พี่เชื่อว่าคนที่ได้ยินได้ฟังทั้งหมดเนี่ย ก็มีบุญสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็โชคดีที่ได้พูดคุยปกติพี่ก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดคุยเรื่องนี้นะเพราะว่ามัน คือมันเป็นปัจจตังอ่ะมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนที่เราก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะพี่ว่าบางที ก็เป็นเรื่องดีที่เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทในที่นี้ก็คือว่าเราก็มีสติในทุกๆเวลาแหละอย่างพี่หนุ่มเนี่ยคือพี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่สวดมนต์บ่อย นะครับแต่ว่าพี่ก็เป็นคนที่พยายามถ้ามีเวลาพี่ก็จะทำ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่นั่งสมาธิเยอะ หรือว่าจะต้องไปฝึกฝนจริงจังเพื่อสิ่งนั้นก็ทำบ้าง นะครับทำบ้างทำอยู่เสมอแต่สิ่งที่ทำอยู่เสมอก็คือ การแบบ พยายามที่จะมีสติแล้วก็ทำสมาธิทุกครั้งที่มีเวลาแล้วก็มีสติอยู่กับตัวรู้ตัวเองตลอดนะแล้วก็ สิ่งที่ เราได้มาก็คือได้เรื่องของการใช้ชีวิตนี่นะฮะก็คือว่าจริงๆการที่พี่ อะไรอะ เข้ามาสนใจ ในพุทธศาสนานำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ มันก็เหมือน พี่ว่า สำหรับตัวพี่หนุ่มเนี่ยคือ กำลังดีในฐานะที่เป็นประชาชนนะเป็นชาวพุทธนะและที่พยายามจะบอกให้ทุกคนแบบ ทำอย่างเราคือหมายถึงว่า คือมัน มีข้อดีไงคืออย่างชีวิตพี่ก็เหมือนชีวิตทุกคนแหละก็คือ ที่จะต้องพบเจอกับเรื่องดีบ้างเรื่องไม่ดีบ้างมีสุขมีทุกข์ มีต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราเจอกันทุกๆคนนะครับอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาหรือว่าช่วง อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราก็เจอปัญหากันทุกคนไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางรายได้ปัญหาทางเรื่องของการทำงานนะเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็เจอผลกระทบหมดแต่ว่า พอเรา มีสติแล้วก็มีธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็ทำให้เราก็ผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นมาด้วยดี นะครับแล้ว ก็คือ แล้ว ก็สามารถ ทำให้ชีวิตมันไม่ทุกข์มากอ่ะพี่หนุ่มว่าเนี่ย คือสำหรับพี่คือคุ้มละ คุ้มค่าละที่เรา
ค่ะ
ได้พบกับสัจธรรมความจริงของพระพุทธองค์แล้วเรา ก็ใส่ใจนะแล้วก็คิดตามอย่างลึกซึ้งอ่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็มาเกิดประโยชน์กับชีวิตเราเพราะว่าพอเวลาที่ทุกวันนี้พี่มีลูกเห็นปะลูก3คน มีครอบครัวบางทีเนี่ย มันก็ยุ่งอ่ะวุ่นวายแล้วก็มีเด็กเยอะพี่ก็ทำงานเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางที คือถ้าเราแบบ เผลอแบบ ขาดสตินิดเดียวมันหงุดหงิดได้นะมันหงุดหงิดได้ มันสามารถ อารมณ์ร้อนพูดจาไม่ดีกับใครก็ได้ไปเกิดสร้างวจีกรรม <laughs> สร้างกายกรรมที่ไม่ดีหรือ บางที ทำงานเครียด เจอปัญหาเอ้าออกมาเจอนู่นเจอนี่บางทีถ้าเราไม่สามารถควบคุมสติได้หรือเป็นคนไม่มีสติ ก็อาจจะเกิดเรื่องแย่ๆในชีวิตขึ้นได้หรือบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถนำพาชีวิตผ่านอุปสรรคปัญหานั้นๆไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า พี่ก็ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละแล้วก็บอกตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ เกิดอะไรก็ตั้งสติแล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาว่าเราจะทำยังไงดี1 2 3 4นะจัดเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตว่าเราต้องทำอะไรก่อน1 2 3 4แล้วก็สิ่งไหนไม่สำคัญแล้วก็ ไม่ทำค่อยๆทิ้งไปทีละอย่างสองอย่าง จนมันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ อยู่แบบ ยิ้มได้ <laughs> ไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ มีครอบครัวอะไรอย่าง เงี้ยนะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวของเราไปก็มีความสุขแล้วก็เป็น หน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งในจักรวาลเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วพี่ว่าถ้าทุกคนเป็นอย่างเงี้ยนะรู้สึกอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็จะไม่สังคมมันก็น่าอยู่ มันก็จะไม่เกิดเรื่องราวแบบ อะไรนะตึกถล่มอ่ะ <laughs> มันก็จะไม่มีเรื่องราวแบบ เนี่ยไปขับรถชนกันบนถนนแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงฮะสุดท้ายก็ นำปัญหามาให้ครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยมันที่ว่าพี่ว่า สำหรับพี่คือ ไอรายการที่พี่ทำถ้ามันทำให้คนคนหนึ่ง เขามีสติและสามารถแบบ แบบเขาเรียกอะไรอะ น้อมเขาให้ลดทิฏฐิของเขาลงมาให้มีสติแล้วมาสนใจ พุทธศาสนาหรือมาสนใจหลักธรรมคำสอนได้ คือแค่นี้พี่ก็ถือว่าพี่ทำสำเร็จและรายการพี่มีประโยชน์ แม้กระทั่งมันจะช่วย ทำให้แค่คนคนเดียว ได้อะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
โอ้สาธุพี่หนุ่มค่ะอนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงค่ะวันนี้ขออนุญาตเรียนถามอีกหนึ่งคำถามค่ะพี่หนุ่มเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากถามพี่หนุ่มนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเน้นมาเลยนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะถามคำถามให้เองนะคะส่วนพี่หนุ่มค่ะอย่างนี้ค่ะหนูเห็นว่าพี่หนุ่มมีการทำหนังสือสวดมนต์กับอาจารย์ดนัยด้วยค่ะพี่หนุ่มช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมคะแล้วก็
ค่ะ ครับ ใช่ คือ
จะซื้อได้ทั้งช่องทางไหนแต่ว่าเขาห้ามลากเราออกไปนอกแพลตฟอร์มนะคะพี่หนุ่มแต่เดี๋ยวพี่หนุ่มบอกกิ๊กมาแล้วเดี๋ยวกิ๊กช่วยประชาสัมพันธ์อีกทีได้นะคะ
ฮะ ได้เลยคือหนังสือสวดมนต์ของพี่หนุ่มที่ทำกับอาจารย์ดนัยเนี่ยก็คือ ชื่อว่าหนังสือพุทธมนต์จากพุทธกาลนะครับ ก็โอ้โห แฟนคลับ FC ของอาจารย์ดนัยนี่แบบ สั่งมาแบบจนพี่หนุ่มทำไม่ทันเลยคือพี่หนุ่มก็บริษัทเล็กๆอ่ะแล้วก็ พี่ก็ทีแรกพี่ก็แบบ แพ็คกันเองขายกันเอง ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> จนต้องแบบว่าไป จ้างบริษัทข้างนอกแพ็คเลยคือเราเป็นแบบร้านออนไลน์เล็กๆนะครับก็ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลบ้างนะฮะ ก็ตอนนี้หนังสือสวดมนต์เนี่ย ก็เป็นหนังสือที่อาจารย์ดนัยเนี่ยรวบรวมและเรียบเรียงก็คือจะใช้ บทสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตและเป็นบทสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้าใช้สมัยพุทธกาลจริงๆนะครับจะไม่เอาบทอื่นจะไม่เอาคำสวดคำอะไรอื่นมาแทรกนะครับแล้วก็ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นบทสวดมนต์ที่ใกล้เคียงกับสมัยพุทธกาลมากที่สุดก็คือเหมือนกับเสียงสวดพระพุทธเจ้ามากที่สุดนะฮะไม่พยายามให้มันถูกต้องมากที่สุด ทุกคำนะครับแล้วก็อันไหนที่ไม่ถูกต้องที่พวกเราสวดกันผิดๆเนี่ยอาจารย์ก็จะปรับแก้ให้ในนั้นหมดแล้วนะครับแล้วก็จะพยายามเป็นหนังสือสวดมนต์ที่พยายามทำให้ง่ายที่สุดต่อทุกคนที่สามารถสวดได้แม้แต่คนที่อาจจะไม่เคยสวดมนต์หรือว่าไม่เคยรู้เรื่องการสวดมนต์มาก่อน มีคำอธิบายมีคำ บอก ให้เข้าใจอย่างง่ายๆว่าบทนี้ใช้สำหรับ สวดแบบนี้บทนี้แก้ฝันร้ายบทนี้สวดบูชาพระธาตุบทนี้ สวดให้เจ้านายรักบทนี้อะไรเงี้ยคือแบบเขียนไว้ตรงสารบัญหลังเล่มไว้แบบเยอะมากเลยวัตถุประสงค์มากมายว่าจะสวด ให้ทำไมอะไรเงี้ยให้มีเมตตาให้มี ค้าขาย รุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ สวดอธิษฐานได้ตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบางทีถ้าเกิดว่าFC ของน้องกิ๊กอยากได้แล้วก็สั่งมาเนี่ยทางคงกระพันสโตร์นะครับก็จะเป็น เว็บไซต์ร้านขายของของพี่หนุ่มนะครับภาษาอังกฤษ คงกระพันสโตร์ก็ KONGKAPAN แล้วก็ Store นะครับหรือว่าเป็น LINE แอดบางอ้อนะครับ แต่ว่าสินค้าเนี่ยแบบ หมดแล้วหมดอีกนะคืออยากให้ทุกคนรอนิดนึงถ้าเกิดว่าบางที สั่งออเดอร์มาแล้วอาจจะต้องรอหน่อยหนึ่งเพราะตอนนี้พี่เพิ่งสั่งไปอีก 10,000 เล่ม เพราะว่าหมดเกลี้ยงเลย
เล่มละกี่บาทคะพี่หนุ่ม
เล่มละ250 บาท
โอเคค่ะ250
นะครับ
บาทแต่พี่หนุ่มค่ะพอพี่หนุ่มพูดแบบเนี้ยหนูยังอยากได้เลยค่ะพี่หนุ่ม <laughs>
ได้เดี๋ยวพี่หนุ่มส่งให้
เดี๋ยวเขาหนูว่าเคยเดี๋ยวยังไงนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าใจว่าเดี๋ยว TikTok เขาจะว่าเราเพราะว่าเราอ่ะพาเพื่อนๆออกนอกแพลตฟอร์มเขาไม่ได้นะแต่ยังไงก็ตามค่ะเพื่อนๆลองไปกดหาดูเนาะ
อ๋อนี่ <laughs> เมื่อกี้พูดแพลตฟอร์มอื่นนะ
ได้
ไม่มีนะอ๋อมี ad นิดนึง
มีนิดนึงใช่ใช่ค่ะคือจริงๆพูดได้ต้องพูดว่าอ๋อต้นไม้เขียวบ้านเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขอโทษพี่ไม่เคยไลฟ์
แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่หนุ่มค่ะเพียงแต่ว่า
นี่ครั้งแรกนะไม่เคยไลฟ์เลยเพราะ พี่ไม่มีเวลาเนี่ยก็ปกติตอนเย็นๆพี่ก็จะเนี่ยจะยุ่งกับลูกพอดีว่าวันนี้ก็ เป็นวันที่เด็กๆเขาก็หยุดโรงเรียนพรุ่งนี้หยุด แล้วก็ หรือไม่ปกติถ้าเป็นเวลาเนี้ยพี่หนุ่มก็เหมือนนอนแล้วอะ
ค่ะขอโทษพี่หนุ่มนะคะวันนี้เลยรบกวนพี่หนุ่ม
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ เอ่อ ก็ขอบคุณ FC นะครับถ้าเกิดว่าจะสั่งหนังสือก็รอนิดนึงรอนิดนึงเพราะว่า มันคนสั่งเยอะจริงๆแล้วแบบนี่หมดไป 20,000 กว่าเล่มแล้ว
โอ้น่าอนุโมทนาพี่หนุ่มค่ะฟังแล้วหนูปิติมากเลยน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง
ใช่ ก็ปลื้มใจทีแรกก็ไม่รู้ว่าคนจะ แบบ จะเอ๊ะจะซื้อกันหรือเปล่าแล้วทีนี้พี่หนุ่มทำสั่งพิมพ์แค่ 3,000 เล่มเอง
อืม
เสร็จแล้วก็พอมัน ปึ๊บเดียวหมดก็เอาอีก 5,000 แล้วก็ค่อยๆพิมพ์อีกเอา 8,000 เอาไม่พอเอา 10,000 ไม่พอหมื่น ตอนนี้เป็น 30,000 เล่มแล้ว
สาธุ
หมดแล้ว แต่ว่า ก็เดี๋ยวเราพิมพ์เพิ่มครับแต่ว่าใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าคนส่งไม่ไหวแล้ว
ได้ เดี๋ยวหนูก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไปกดสั่งเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวยังไง
ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้เดี๋ยวพี่ส่งให้ของกิ๊กเดี๋ยวพี่ส่งให้
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงรายละเอียดในการสั่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกิ๊กจะถามพี่หนุ่มอีกทีนึงนะแล้วก็เดี๋ยววันอื่นที่กิ๊กขึ้นไลฟ์เดี๋ยวกิ๊กก็ช่วยพี่หนุ่มประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะว่ากิ๊กดีใจที่เราจะได้มีหนังสือสวดมนต์ที่ดีๆนะคะแล้วก็เอาเก็บเอาไว้เป็นแบบกำลังใจของเรามีปัญหาอะไรก็เปิดสวดได้เลยอย่างน้อยก็ฮีลใจเราได้นะคะ
ได้เลย ได้ครับมีจริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่า รอแต่ก็ต้องรอนิดนึงเพราะว่าพี่เพิ่งทำอีบุ๊ก
ค่ะ
เป็นอีบุ๊กสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศบ้างหรือบางคนที่เขาจะเปิดแบบ ไม่อยากเป็นหนังสืออะไรเงี้ยก็มีทั้งอีบุ๊กแล้วก็เสียงสวด ก็คือไปให้อาจารย์ดนัยไปอัดเสียง คือบางคนอยากจะแบบฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอติดตามชมขอไปเป็นแฟนคลับของคงกระพันสโตร์ด้วยนะคะ
ได้ครับขอบคุณเลยครับ
ได้เลยค่ะพี่หนุ่มค่ะถึงช่วงสุดท้ายนี้อยากให้พี่หนุ่มได้ฝากกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้หน่อยในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตยังไงกับโลกใบนี้ให้มีความสุขความสุข
โอ้โห
เห็นรอยยิ้มพี่หนุ่มก็มีความสุขแล้วค่ะวันนี้
จริงๆพี่เชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับของน้องกิ๊กนะครับช่องเนี้ยก็เป็นคนที่มีความสุขระดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงธรรมะระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆเราอยู่ ในวันนี้ยิ่งสภาพสังคมหรือว่าสภาพ เศรษฐกิจทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีปัญหา นะครับไม่ได้มีแค่เราคนเดียวหรอก คือบางครั้งพอเวลาที่พี่รู้สึกแบบไม่สบายใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากให้เดินออกไปหน้าบ้านน่ะคือเดินออกไปหน้าบ้านเนี่ยไปดูชีวิตนะบางทีเราเดินออกไปหน้าถนนเนี่ยเราไปดูชีวิตคนอื่นน่ะ บางครั้งอ่ะ เรา ถ้าเรามองมองมองให้ดีอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหมีคนที่เขาลำบากกว่าเราอีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตแบบ อย่าไปท้อนะครับจริงตั้งสติดีๆแบบค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด สมมุติว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตสัก10 ใบอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆปลดมันไปทีละใบทีละใบทีละใบใช้เวลากับมันนะครับใจเย็นๆคิดที่ว่าเราจะทำงานอะไรหรือว่า เราจะหาอาชีพเสริมอะไรดีที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา นะครับใจเย็นๆแบบนั่งนิ่งๆอยู่ตัวเองแล้วก็ คิดในทางที่ดีอ่ะพี่หนุ่มมองว่าทุกอย่างเลยปัญหาทุกอย่าง มีวิธีแก้แล้วสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตทุกอย่างเลยนะครับอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันเป็นบทเรียนให้เรานะพี่จะสอนลูกเสมอเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งดีเนี่ยมันมีประโยชน์ไอ้สิ่งดีเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ ความสำเร็จเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะความสำเร็จมันทำให้เราแบบ หลงระเริงลืมตัว และความสำเร็จในชีวิตเนี่ยสำหรับบางคนจริงๆพี่บอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากมันสั้นจริงๆกว่าเราทำงานมาเราจะรวยนะ คือแบบเก็บเงินไปเถอะ1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี6 ปี7 ปี7 10 ปีอะ แล้วสมมติว่าเราเก็บเงินได้20 ปีแล้วเราผ่อนบ้านหมด30 ปีแล้วกันนะคนไทยผ่อนบ้านทีก็30 ปี จบ30 ปีอะคือเราได้บ้านมาหลังนึงอะความสำเร็จมันแป๊บเดียวเองฮะ คือเราก็ชื่นชมบ้านอยู่ประมาณสักอาทิตย์เดียวอะ นี่มันเป็นบ้านของเราแล้ว แต่ในระหว่างแบบ20-30 ปีนั้นนะ มันคือความพยายามของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วความสำเร็จมันไม่ค่อยได้สอนอะไรเราหรอกไอ้ที่มันสอนเราเนี่ยมันคือความไม่สำเร็จนี่แหละ
อือฮึ
ความผิดพลาด อุปสรรคปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเจออุปสรรคปัญหา ให้รู้สึกดีกับมันแล้วบอกว่าเนี่ยสิ่งนี้ถ้าเราไม่เจอสิ่งนี้นะ เราคงไม่รู้อะไรเงี้ยแล้ววันข้างหน้าเราจะต้องพลาดกว่านี้ไอ้พวกนี้มันสอนเราให้เราเรียนรู้พัฒนาสุดท้ายแล้วเราก็จะ ประกอบอาชีพได้และประสบความสำเร็จได้นะผมว่าพี่หนุ่มว่าคือคนทุกคนเจอเรื่องนี้แหละในช่วงเวลานี้พี่เชื่อว่าทุกคนก็เป็นทุกข์กับเรื่องนี้คนมีครอบครัวก็เป็นทุกข์กับ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องความคิดของเขาหรือว่า ถ้าลูกโตหน่อยไม่ได้อย่างใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็อย่าไปคิดนะครับจริงๆมันเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> โลกมันเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรได้อย่างใจเราเสมอ นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกอย่างเงี้ยปล่อยวางบ้างอะไรที่ทำได้ก็ทำพยายามให้ที่สุดแล้วนะครับพยายามให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็ ทำดีแหละนะครับก็ต้องทำอะไรที่ดีแล้ว ชีวิตจะดีครับแน่นอน
สาธุ
ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลคือทุกคนมีความสุขอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นนะครับสวดมนต์ไหว้พระนะฮะดูช่องน้องกิ๊กนะครับสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันใช่ไหม
ค่ะ ถ้าหนูว่าอย่างพรุ่งนี้หนูก็ไม่ติดภารกิจค่ะพี่หนุ่มก็ไม่ได้ขึ้นแต่ว่า
ทุกวัน โอ้เนี่ย
ถ้าไม่มีภารกิจก็จะพาเพื่อนๆเจริญกุศลค่ะพี่หนุ่ม
ครับ เนี่ยเรามีความสุขมากเห็นไหมได้ทำสิ่งที่เรา รักนะชอบแล้วก็ชวนทุกคนมาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ เนี่ยปิติมากเลยอิ่มเอมใช่ไหมนี่แหละทุกวันทุกวัน <laughs> เนี่ยมีความรู้สึกนี้ทุกวันแล้วเราก็โอ้โหสบายแล้ว
ค่ะ
นะครับ
โอ้พี่หนุ่มค่ะวันนี้หนูขอบพระคุณพี่หนุ่มมากๆที่ให้เกียรติกับพวกเรา
ยินดีมากๆครับ
ค่ะแล้วก็
ยินดีมากๆไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะแต่ว่าก็ พยายามให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับก็มาแชร์กัน
ได้ค่ะวันนี้ก็มีเพื่อนๆเม้นต์มาว่าวันนี้ฟังก็ได้ความรู้นะคะจากพี่หนุ่มด้วยแล้วก็ต้องฝึกจิตก็สิ่งที่พี่หนุ่มตั้งใจปรารถนาอยากให้พวกเราได้ฟังเรื่องราวของพี่หนุ่มแล้วก็ให้เราได้มีศรัทธาเพื่อจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาอันนี้ถูกต้องเลยค่ะคือพวกเราได้
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วมันได้เองคือพี่เป็นคนแบบทุกคนบอกว่าเป็นคนใจเย็นมากนะจริงๆพี่หนุ่ม
ค่ะ
ก็ยังมีรักโลภโกรธหลงยังมีโทสะมีโมหะเป็นเรื่องปกติก็เป็นมนุษย์อยู่แต่บางทีถ้าเราคุมมันได้เราก็จะคุมมันได้มากขึ้นเพราะเราทำบ่อยๆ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 โอ้ยเราจะมองทุกอย่างแบบ
ค่ะ
ไม่โกรธไม่เกลียดอะไรเลยอะคือมอง ไม่โกรธไม่เกลียดอะไรแม้แต่คนแบบมาทำไม่ดีกับเราเรายังรู้สึก เฉยๆแล้วสงสารเขาด้วยไม่โกรธด้วยแล้วก็รู้สึกสงสารเขาด้วยโอ้ทำไม ใจร้อนขนาดนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาคงมีปัญหาเยอะเนาะ
พี่หนุ่มค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มคะทำบ่อยๆของพี่หนุ่มคือพี่หนุ่มหาไงคะมีสติ
ใช่มีสติบ่อยๆหงุดหงิดปุ๊บสมมุติว่าเราเกิดอะไรแวบขึ้นมาหงุดหงิดนะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยปิดวาจา คือโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวสมมติเราหงุดหงิดปุ๊บ หยุดพูดเลยไม่ต้องพูดอันดับแรกคือหยุดพูดก่อน แล้วก็ คิดว่า เป็นอย่างนี้แหละ นี่เรื่องปกติคือเขาคงเครียดนะเขาเหนื่อยนะเขาทำงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ค่อยๆ <laughs> ถ้าไม่ไหวก็เดินออกมานิดนึงแล้วก็ อ่ะดูใจตัวเองอ่ะแล้วก็บอกตัวเองนะนี่คือวิธีพี่นะบอกตัวเองว่าเนี่ยกำลังหงุดหงิดแล้วเห็นไหมเนี่ย หนุ่มอยู่กำลังหงุดหงิดนะรู้ตัวไว้ด้วยว่าอยู่กำลังหงุดหงิดอยู่กำลังโกรธ โกรธมัน ไม่ดี ตัวเราต้องไม่โกรธอันนั้นไม่ใช่ตัวเรา <laughs> ความโกรธไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอทำบ่อยๆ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 มันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยเรามีสติตลอดเวลา นะฮะ
อืมค่ะเพราะวันนี้ฟังพี่หนุ่มก็รู้สึกว่าหนูก็เย็นไปกับพี่หนุ่มด้วย
<laughs>
<laughs> คือฟังอ่ะ
กิ๊กก็เย็นอยู่แล้วกิ๊กเย็นกว่าพี่เยอะ
แต่บางทีหนูก็
กิ๊กเย็นมาก
แต่หนูก็มีบ้างค่ะพี่หนุ่มค่ะ
นี่ปกติ
เล่นอะไรของหนูไปเรื่อยปกติค่ะ
ปกติปกตินะ
ได้ ค่ะพี่หนุ่มยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะคะพี่หนุ่มสำหรับวันนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมรายการพี่หนุ่มต่อไปค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ได้เลยค่ะพี่หนุ่มขอบพระคุณค่ะ
ขอบโชคดีนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ